โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะมาดูแชทโลกนะฮะทุกคนซึ่งวันนี้ก็เป็นสุดดวงของปีศาจเนาะวันเสาร์นะฮะ ซึ่งผมเจอเพื่อนนี่จะแพ้ด้วยนะฮะทุกคนใช่ผมเจอเพื่อนละ นี่ฮะทุกคนผมเจอเพื่อนนี่จะแพ้ด้วยฮะนี่ผมบอกว่าเนมลิสนะน่าจะแบบนี้นะฮะ ไม่ยากปีศาจมาดูซิว่าใครได้แชมป์นะฮะ ผมว่าผมไม่ได้หรอกเศร้าแป๊บ เศร้าเรื่องมาเศร้าฮะทุกคน เรื่องมีอยู่ว่าหวานทัศมากิได้รักเกินไปฮะ <laughs> ฮะคุณเติ้ลนะฮะให้มาแพ้เพื่อนผมไหมครับโอเคเขาบอกว่าจะไปฮะเจอเพื่อนแพ้แล้วโอเคนี่มันสนุกมากฮะทุกคนรวมซื้ออะ เขาบอกว่าแน่นอนครับผมแพ้ประจำเลย <laughs> โอเคทุกคนถือว่าดีมากผมชอบมากฮะทุกคน มันคือแบบว่ามันแลกเปลี่ยนความสุขกันเนาะแบบว่าพูดคุยกันกระชับมิตรฮะ ถือว่าการรวมเซิร์ฟครั้งนี้คือผมชอบมากส่วนตัวนะอืมคนจีนด้วย ตอนนี้ผมไม่ได้ลงสุดเรือฝั่งฮีโร่นะฮะไม่ต้องคาดหวังหรอกแพ้ไม่ถึงแปดทีมฮะทุกคนตอนนี้คือทีมผมก็จะเอาหน้ากากหวานลงไปด้วยเนาะ ประมาณหกล้านสามนะฮะทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนะฮะ เชิญหัวด้านแข็งแข็งด้วยคืออะไรอ่ะ อืมมีโมจิอะไรเต็มเลย นี่ฮะทุกคนโอ้โหนี่ก็ ผมเพิ่งพูดไปเมื่อวานนี่ฮะ <laughs> มิสเตอร์ขี้ฟันนะฮะคนใจเกเรค่ะ <laughs> ผมบอกว่าใช่ใช่ผมแพ้กิวใจเกเรฮะตอนนี้ผมใจเกเรมาก ตอนสี่ทุ่มเนาะ <laughs> ทำไปก่อนแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรอืมสุดยอดเลยคนนั้นจบแล้วเรียบร้อยฮะ โอเคนะก็ถือว่าเป็นแชมป์โลกที่แบบว่ามีความสุขมากฮะมาสุ่มเล่นๆดีกว่าฮะ โอเคจัดไป เนี่ย ฮันนะ จีสหาตียัง
そんな殺気に気づかぬと思うか。
เกมไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในดีฉันไม่สิมันไปดูรักเขาเลยนะ เออ อือหือเอ้ย หาไม่อยากถูกฆ่าแล้วแต่ก็ไม่เชื่อฟังหรอกนะ อืมผู้สงสารเลยหรือ หรือวัวเขาจะไปยามีก็ต้อง
ただいま大好評売り出し中の永久。
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร อันนี้ไหมไม่เอาอ่ะเปลืองตั๋ว โอเคทุกคนฮะ วันนี้ก็มีไว้เนาะชอบกดไลค์กดติดตามใจผมนะฮะ แชทโลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายคุยอ่ะแล้วเขาก็ตอบเรามาเราจะโอเคมากฮะ มีความสุขเนาะไปละ